มาแล้วครับผม1เดือนที่รอคอยนะ ประมาณเดือนกว่าได้ไหมตัวเนาะเดือนกว่าได้นะ เพราะว่าตอนนั้นสินค้าผลิตภัณฑ์ดีแซบหมดนะครับ วิตามินดีแซบอ่ะนี่ ตอนนี้ผมตุนไว้แล้ว เพราะว่ากลัวหมดอีกครั้งก่อนหมดลูกค้าทักเข้ามาถามทั้งคอมเมนต์ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะว่าก็มีแต่คอมเมนต์เดิมๆเนาะถามว่าไม่มีตะกร้าบ้างอะไรบ้าง ผมก็ทำคลิปแจ้งไปแล้วว่าสินค้าหมด แต่ตอนนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามาแล้วผมเพิ่มเข้ามาช่วงต้นเดือนเองเนาะอันนี้ผมก็กลัวหมดอีกอยู่ แต่เขาเปลี่ยนแพ็กเกจรูปแบบกล่องใหม่นะเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าด้านในเป็นไงนี่ผมตุนไว้ก่อนแล้วไว้กินทุกวันบำรุงร่างกาย วิตามินอาหารเสริมมาลองแกะให้ท่านผู้ชมดูดิเป็นไง นี่นะครับผมแพ็กเกจกล่องใหม่ไหนมาดูหน่อย นี่ครับผมเขาทำเป็นรูปแบบใหม่นะเฮ้ยสวยว่ะเป็นเหมือนอวกาศเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็เอา
จักรวาลเหมือนจักรวาลเหมือนนอกโลกอะโคตรเท่เลย อันนี้เป็นรูปแบบกล่องใหม่นะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ดูคลิปเก่าๆอยู่ เห็นตะกร้าขึ้นแล้วเป็นรูปแบบใหม่ไม่ต้องตกใจนะ ตอนนี้ทางแบรนด์เขาเปลี่ยนรูปแบบกล่องใหม่เฉยๆครับผมนี่แล้วก็เป็นคูณ2แล้วนะนี่เพิ่มประสิทธิภาพเป็นดีแซ่บผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับสำหรับท่านไหนสนใจเดี๋ยวผมขึ้นพิกัดตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างซ้ายคลิปนี้เลยกดสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะผมได้ราคาไหนบ้างฝากคอมเมนต์บอกด้วยเด้อตอนนี้ผมจิ้มได้มาในราคา340นะถือว่าถูกมาก